ตอนที่ หนึ่งร้อยห้า เสียงสะท้อนของนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่น ต่อการจัดรายการ ตอนที่สอง
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วัตถุประสงค์ข้อหนึ่งของการศึกษาวิจัย ในโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่นของเราครั้งนี้นะคะ ก็คือการศึกษาดูว่ารายการวิทยุเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ที่เราจัดขึ้นมานี้ โดยการให้ผู้หญิงชาวบ้านจากชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรง เป็นผู้มีส่วนร่วมในการจัดทำรายการ ตั้งแต่ต้นจนจบ จะเป็นการช่วยเสริมสร้างพลัง ศักยภาพ ความสามารถ และสร้างความเข้มแข็งที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นการ empower นั้นให้แก่ตัวผู้หญิงนักวิจัยเหล่านั้นเอง รวมทั้งผู้ฟังด้วยได้หรือไม่มากน้อยเพียงใดนะคะ คุณผู้ฟังคะ กระบวนการมีส่วนร่วมนั้นทางโครงการก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงนักวิจัยทั้งหกคน คือคุณยะอาลีจากชุมชนบ้านตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี กานิดอจากชุมชนบ้านบูเกะ ตำบลบางโงยซีแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา คอลียอหาลีจากชุมชนบ้านส้ม ตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี กายานะสะแลแม จากชุมชนบ้านจาเราะ ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส คุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ จากชุมชนบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี และนักวิจัยคนสุดท้ายนะคะ กะเราะมาลิสาสมาแห จากชุมชนบ้านพ่อมิ่ง อำเภอปะนะเระ จังหวัดปัตตานี ทั้งหกคนนะคะ ก็ได้มีส่วนร่วม ตั้งแต่การคิดประเด็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับชีวิตตนเอง เกี่ยวกับชุมชน การฝึกให้ผู้หญิงนักวิจัยชุมชน วางแผนการนำเสนอรายการ การเขียนบทรายการ การสัมภาษณ์คนในชุมชนด้วยตนเอง เพื่อนำเสียงออกอากาศ ตลอดจนการร่วมจัดรายการ และการประเมินผลรายการค่ะ ทั้งๆที่ผู้หญิงนักวิจัยชาวบ้านเหล่านี้นะคะ ก็ไม่มีประสบการณ์การทำวิจัยมาก่อนค่ะ และ ห้า ใน หก คนนี้นะคะ ก็ไม่มีประสบการณ์การเป็นจัดการเป็นนักจัดรายการวิทยุมาด้วยค่ะ ด้วยกระบวนการเช่นนี้นะคะ ส่งผลอย่างไรต่อนักวิจัยของเรา และเธอเองได้รับเสียงสะท้อนจากผู้ฟังรายการมาอย่างไรบ้าง เราไปฟังนักวิจัยสองคน คือคุณคอริยะหะลี และกายานะสะแลแม เล่าให้เราฟังค่ะ
เมื่อเราเป็นนักวิจัยแล้วก็นักจัดรายการวิทยุนี่นะคะ เราได้เล็งเห็นอะไรดีๆในตัวเรามากขึ้น โดยเฉพาะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกเข้มแข็งและก็มีพลัง ไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้น ไม่หวาดกลัวระแวง รู้สึกว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมีทางออก และก็ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ แต่เราสามารถที่จะเป็นตัวหลักในการประสานงานให้ได้มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหายความกังวลใจ ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะ มันน่ากลัวนะ มันทำให้เราเนี่ยลืม ลืมความรู้สึกที่ไม่ดีนั้นลง และสามารถที่จะก้าวข้ามกับปัญหาที่จะตามมา และก็ความรู้สึกที่มันจะคอยมาทำลายสมาธิของเราทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีลงได้อ่าแล้วกะเยนนะเองเนี่ยรู้สึกว่ามองเห็นอะไร หลังจากที่ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นนักวิจัยและก็นักจัดรายการวิทยุ
กะนะก็รู้สึกว่ากะนะเข้มแข็งมากที่ได้ออกอากาศด้วยให้ทุกคนก็รู้ว่าเออเรามีความเข้มแข็งต่อเราและชาวบ้านที่เราเคยช่วยเหลือชาวบ้านและตอนนี้เราก็รู้สึกว่าพอเราอัดรายการของเราคนอื่นก็ได้ยินเสียงของเราเรารู้สึกว่าเราก็ต้องมีพลังขึ้นความกลัวอะไรก็ไม่เคยรู้สึกกลัวแต่พอเรารู้สึกว่าบางคนก็โทรมาบอกเออกายนะได้ออกรายการแล้วทุกคนก็โทรมาหาเราก็รู้สึกว่าชาวบ้านติดชมอยู่ตลอดเลย
ล่าสุดเนี่ยหลายคนก็ฟังรายการ ส่วนเราเนี่ยก็ยอมรับว่าฟังบ้างในบางเรื่องนะ แต่ว่าบางตอนเนี่ยก็ไม่ได้ฟัง แต่เขาสนใจพวกเราอยู่ แล้วก็รายการพวกเราเนี่ย เขาก็ถามเหมือนกันแอบแซวมาบ้างว่าเออดูรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยทำไมเสียงเพราะจัง ทำไมพอดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าใช่เหรอเสียงนี่คนจัดรายการวิทยุเนี่ย ก็บางครั้งมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่สังคมสนใจ
ใช่ เราเป็นคนใช่ ได้รู้ว่าเออชาวบ้านนี่ยังกำลังติดตามเสียงเราเราก็รู้สึกมีพลังขึ้นได้ออกรายการวิทยุครั้งนี้ให้ชาวบ้านได้ฟังแล้วได้ชมรายการของเราแล้วเรารู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมากที่เรามีประโยชน์ที่ออกรายการ
บางเรื่องอ่ะเราเองนี่ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะกะเยนะ เพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย เวลาเราไปประชุมไปเยี่ยมหมู่บ้านอะไรเนี่ย บางคนน่ะที่เขาฟังรายการเราอยู่เนี่ย พอเราพูดถึงว่าเออเนี่ยที่เรามานี่เพื่อมาที่เพื่อจะมาประเมินรายการอะไรเงี้ย เขาก็จะพูดถึงเลยว่าอ๋อนี่เหรอที่เป็น นักจัดรายการวิทยุก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาสนใจเราอ่ะเขาติดตามผลงานของเราอ่ะตอนแรกๆเนี่ยเราก็รู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันเราจัดรายการใครจะฟังในเมื่อรายการของเราอ่ะเป็นรายการที่สะท้อนความรู้สึกปัญหามันไม่ได้มีรายการจัดรายการเพลงอะไรเงี้ยก็รู้สึกกังวลไงว่าคนฟังไหมเพราะช่วงแรกๆหลายคนถามว่ามีเพลงไหมเปิดเพลงเพราะๆหน่อยเพลงติดชาร์ตอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งรายการเรามันไม่มีเพลงอ่ะว่าเออ
ไม่มีเพลงมีแต่เสียงอย่างเดียว
กังวลอยู่เหมือนกันว่าใครจะฟังรายการเราเนี่ยพอตอนทำไปทำมาแล้วปรากฏว่าคนฟังรายการเราเยอะก็เสียงสะท้อนเนี่ยก็เยอะพอสมควรหลังจากที่เราไปหมู่บ้านเนี่ยนี่หรอดีเจนี่หรอนักจัดรายการบอกว่าเพิ่มเพลงขึ้นมาบ้างเลยจะได้ฟังสบายๆอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองเกิดแรงบันดาลใจอ่ะอยากจะเป็นนักจัดรายการอยากให้
อยากจะให้มีใช่อยากจะให้มีตลอดหรือว่า
อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองออกไปเรื่อยๆที่จะได้มาพัฒนาจัดรายการ
ถ้าสมมุติว่ามีต่อไปข้างหน้าเราก็ได้ช่วยร่วมมาแก้ปัญหาด้วย
การมีส่วนร่วมครั้งนี้นะคะเราได้อะไรเยอะๆเลยค่ะโดยเฉพาะเนี่ยได้โอกาสในการแสดงความสามารถของตัวเองแล้วก็ได้ใช้ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยความรู้จบป สี่ ป หกเนี่ยได้เต็มที่ทางทีมวิจัยของเราเนี่ยให้เราเนี่ยได้มีส่วนร่วมเต็มที่เลยโดยเฉพาะการที่เราไปสัมภาษณ์คนในชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยเราก็ได้คิดก็ได้เสนอว่าเราจะสัมภาษณ์อะไรยังไงเนี่ยพี่เลี้ยงคอยบอกคอยรำเรียงลำดับให้เพราะเราเนี่ยจะเรียงลำดับไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ผิดผิดถูกถูกแต่ก็สามารถที่จะทำได้ลงไปสู่ชุมชนไปสอบถามชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่จะมีส่วนร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยได้พูดถึงเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันไทยพุทธมุสลิมเนี่ยอยู่กันอย่างไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยให้คุณผู้ฟังได้รับฟังได้อย่างเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นถอดบทเรียนเรียกคนที่ฟังรายการเรามาประเมินรายการเราว่าเราเนี่ยจัดรายการผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเขาจะชื่นชมเราหรือติอะไรเราเนี่ยจะบอกเออรายการเธอไม่ดีนะต้องปรับปรุงอะไรยังไงเนี่ยอ่าเราก็เรียกเขามามาสะท้อนว่าเออเราต้องแก้ไขอะไรบ้างคือมันเป็นกิจกรรมที่ที่ดูแลไตร่ตรองและก็คัดกรองเป็นอย่างดีมากเพื่อที่จะให้ชาวบ้านฟังเนี่ยได้รับฟังข้อมูลที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะแล้วก๊ะแยน๊ะเองอะคิดยังไงบ้างกับการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะเนี่ยก๊ะแยน๊ะเองภาษาก็ไม่ถนัดภาษาที่ตัวเองถนัดก็เป็นภาษามาลายูแต่ต้องมาจัดรายการเป็นภาษาไทยออกทองแดง
ใช่ ภา ภาษาไทย
ชัดไม่ชัดเนี่ย ก๊ะแยนะรู้สึกยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ก็รู้สึกว่าภาษานี้กายนะเพราะว่ากายนะไม่ได้เรียนหนังสือสูงๆยังไงเราก็ภาษาที่ว่าแปลและแปลและหน่อยยังไงก็อยากจะอุตส่าห์ให้เป็นภาษาที่ได้พูดได้ออกรายการให้ชาวบ้านรู้และเข้าใจกายนะพูดที่ออกรายการ
แต่รู้สึกว่าภาษาเป็นเละของเราเนี่ยจะติดชาร์ตนะก๊ะแยนะ เพราะหลายคนรู้สึกว่าการที่เราไปพูดอะไรที่มันแบบไม่ใช่ตัวของเราเนี่ยคนฟังก็ดูแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่
คนก็ชอบนะเสียงเป็นเละเป็นเละแบบเนี้ย
ใช่
ก๊ะแยนะรู้สึกยังไง
บางบางทีถ้าเราพูดไปแล้วพูดไปเยอะๆก็รู้สึกว่าพูดผิดมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็รู้สึกว่าชาวบ้านก็เข้าใจคำที่เราจะพูด
การมีส่วนร่วมก๊ะแยนะคิดว่าเต็มที่และยัง
รู้สึกเต็มที่แล้วทีมงานชวนเราทำโครงการนี้งานวิจัยครั้งนี้เราได้ทำทีมงานเราเต็มที่แล้ว
นี่ก็เป็นเสียงของพวกเรานะคะที่ได้สะท้อนหลายสิ่งหลายอย่างออกมาว่าการจัดรายการครั้งนี้คือเป็นสิ่งใหม่ที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันใหม่ทำให้เราเนี่ยได้เพิ่มศักยภาพได้ถ่ายทอดความรู้ความสามารถของตัวเองออกมาจากที่ต้องอยู่ในชุมชนอยู่ในรั้วบ้านอยู่กับลูกกับสามีแต่ต้องมา
ได้ออกเสียงออก
ออกมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากนะคะ
ให้ผู้
คุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นเสียงสนทนาของคุณคอริยอหะลีและกายานะสาแลแมนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่น คุณผู้ฟังคะจากเสียงสนทนาของคอริยอและกายานะนะคะก็ได้บอกให้เราทราบว่าจากการทำวิจัยและการได้มาเป็นนักจัดรายการวิทยุทำให้ทุกคนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นค่ะทำให้เข้มแข็งขึ้นเป็นพลังในการทำงานให้ซึ่งกันและกันจนได้รับเสียงสะท้อนหลากหลายเสียงที่ชื่นชมการได้จัดรายการวิทยุยังทำให้ได้มีโอกาสในการแสดงความสามารถที่มีอยู่อีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะแม้กายานะจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนักนะคะแต่เธอก็สามารถเป็นนักจัดรายการได้ดีค่ะด้วยข้อมูลที่เธอมีเพราะที่ผ่านมากายานะได้ช่วยเหลือคนในชุมชนตากใบมาเป็นเวลาห้าปีแล้วค่ะจึงทำให้รายการที่จัดได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไปเราจะไปฟังนักวิจัยอีกสองคนค่ะคือการ้อมาริสาสมาแหและกานิดออิแตแลสนทนากันถึงความรู้สึกที่ได้มาเป็นนักวิจัยและนักจัดรายการวิทยุค่ะติดตามรับฟังให้ได้นะคะสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันอัศรารัตการันและนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นต้องลาไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้